บางคนจะชอบแบบใช้เปลือกไข่แบบฟุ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 บอันนี้คือแบบ1 2 3เสร็จแล้ว เสร็จปุ๊บเราก็จะแต่งรูปร่างให้สวยงามโดยใช้ช้อนนะฮะแล้วก็กวาดขึ้นแบบนี้นะครับดูดีไหมดี นี่
เอาสายออกจากเครื่องไง
ขาวข้นหอมมันของกะทิธรรมชาตินะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ EAT Matters Kitchen อีกแล้วนะครับวันนี้ก็คือเป็นเมนูของหวานแล้วแต่ว่าเป็นของหวานที่แบบน่าจะน้อยคนที่จะรู้จักเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นตามร้านอาหารในประเทศไทยเท่าไหร่แต่จะบอกให้ว่าเป็นเมนูที่แบบอร่อยมากเพราะว่ามันมีความผสมกันระหว่างมาร์ชเมลโล่อะมาร์ชเมลโล่จากมาร์ชเมลโล่ปะ แบบ มาร์ชเมลโล่กับเมอแรง คือมันจะมี texture ที่มันมีความเหนียวแล้วก็ความนุ่มแล้วเปลือกข้างนอกก็จะแบบกรอบๆนึกออกยังคืออะไร มันคือ pavlova เว้ยตรึรูปขึ้นแล้วต้องรูปต้องขึ้นแล้วอะตรงนี้ pavlova นี่ซึ่งจะบอกว่าปกติ pavlova มันก็จะแบบเป็นรสชาติครีมครีมเลี่ยนๆใช่ไหมแต่วันนี้เราจะทำให้มันมีความหอมหวานมันมากขึ้นเป็นแบบฉบับไทยๆโดยนี่เลยเราจะใช้เป็นอัมพวากะทิอบควันเทียนนะครับซึ่งมีความขาวข้นหอมมันนะฮะแบบกะทิธรรมชาติเลยแล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยมีกลิ่นหอมอ่อนๆของกลิ่นควันเทียนนะครับ สุดยอดมากๆเลยอยากจะให้ลองซื้อไปลองทำดูจะบอกว่า ดีมากๆแล้วจะบอกว่าวัตถุดิบก็น้อยมากๆมีแค่นี้เองไข่แป้งข้าวโพดเนาะอันนี้คือเป็น cream of tartar จริงๆจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวช่วยทำให้ pavlova มันคงตัวแต่ถ้าเกิดไม่ใช้เนี่ยก็อาจจะใช้เป็นเลมอนมะนาวอย่างอื่นนะที่มันมีความเป็นกรด แล้วก็น้ำตาลนะครับแล้วก็มีน้ำส้มสายชูอันนี้ให้มันเหมาะกับความแบบเป็นกลิ่นกะทิอ่ะก็ต้องใช้เป็นน้ำส้มสายชูมะพร้าวนี่แล้วก็มีเป็นทานคู่กับผลไม้สดเราเริ่มจากแยกไข่ก่อนเนาะ วิธีที่ง่ายที่สุดในการแยกไข่คือใช้มือ บางคนจะชอบแบบใช้เปลือกไข่แบบฟุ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 บที่มันแบบเปลือกไข่มันคมไงมันก็จะทำให้ไข่แดงแตก ตอกไข่ทุกอย่างเสร็จปุ๊บเราก็ล้วงเนี่ยครับแล้วก็ให้ไข่ขาวมันไหลตามซอกมือหรือถ้าเกิดมันไม่ไหลปุ๊บเราก็ใช้มือหนึ่งเปลี่ยนออกแล้วก็คีบเอาไข่ขาวออก คีบ
แล้วเราไข่แดงไปทำอะไรอ่ะ
จริงๆอ่ะเราเอาไปทำเป็น lemon curd อะไรก็ได้เนาะหรือใครจะอยากทำฝอยทองต่อก็ได้เสร็จปุ๊บเราก็เอาเก็บไปก่อนเราก็จะเริ่มทำเมอแรงแล้วเราจะเริ่มจากเช็ดตัว bowl ให้มันสะอาดก่อนเนาะเพราะว่าถ้าเกิด bowl ไม่สะอาดอ่ะไข่มันจะไม่ฟูขึ้นมานะครับขั้นตอนต่อไปคือเราจะทำการเคลือบตัวโถด้วยน้ำส้มสายชูเนาะเพราะว่าอะไรที่เป็นกรดอ่ะมันจะทำให้ไข่มันคงรูปอันนี้มันก็จะทำให้เวลาตีไข่อ่ะมันก็จะฟูขึ้นง่าย
อันนี้คือจำเป็นต้องใช้
มันเป็น optional อ่ะมันจะทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นแต่พอเราเอาน้ำส้มสายชูไปทามันก็จะมีกลิ่นที่ลงไปในไข่ด้วยถูกป่ะเพราะเราก็ต้องเลือกน้ำส้มสายชูนิดนึงเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ไข่ขาวลงไปนะครับ นี่คือไม่ต้องใช้คนแล้วใช่ไหม
คือตอนเนี้ยที่มันไม่เข้าเพราะอะไร
เพราะคนละอัน
ไม่ได้เอาสายออกจากเครื่องไง
อ๋อเอ้ยเก่งว่ะ เสร็จปุ๊บเราก็จะตีที่ตีอ่ะเราก็จะเริ่มจากความเร็วช้าๆก่อนจนไข่ขาวอ่ะมันเริ่มขึ้นเป็นฟองแบบทั่วๆเป็นฟองแบบใหญ่ๆเนาะไม่จำเป็นต้องรอให้มันเป็นแบบ soft peak ศัพท์ทางการเนาะเอาใหม่ คือเป็นฟองหยาบๆเออเก่งมาก ตีให้มันเป็นฟองหยาบๆก่อนเสร็จปุ๊บเราจะใส่ตัว cream of tartar เข้าไปนะครับทั้งหมดครึ่งช้อนชาพอมันเริ่มขึ้นเป็นฟองปุ๊บเราก็จะตีแบบเร็วๆแล้ว จนมันเริ่มเป็นฟองขาวๆแบบนี้เนาะเราก็จะเติมน้ำตาลไปทีละเล็กน้อยนะครับถามว่าไม่ใช้น้ำตาลได้ไหมใช้เป็นแบบสารให้ความหวานทำน้ำตาลอื่นๆเช่น Equal หรือว่าซูคราโรสต่างๆเนาะมันก็ใช้ได้แต่ว่าปริมาณพวกนั้นอ่ะมันจะมีน้ำเยอะบางทีเราตีมันจะทำให้ไข่ขาวเราแฉะเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง adjust ปริมาณน้ำตาลหรือสารให้ความหวานแทนน้ำตาลให้มันพอเหมาะกับตัวเมอแรงคราวนี้ตีอย่างเงี้ยไปประมาณ 10-15 นาทีจนมันขึ้นมาเป็นเมอแรงเหนียวๆเราก็จะเริ่มทำขั้นตอนต่อไปนี่เสร็จปุ๊บเราก็จะใช้แป้งข้าวโพดนะครับทั้งหมด1กับอีกครึ่งช้อนชานะครับ นี่ แล้วก็โรยลงไปแล้วก็ค่อยๆตะล่อมให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะฮะทุกอย่างมันเข้ากันเสร็จปุ๊บเราก็จะเตรียมอบแล้วเราก็จะทำให้มันเป็นทรงแบบนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะแต่งรูปร่างให้สวยงามโดยใช้ช้อนนะฮะแล้วก็กวาดขึ้นแบบนี้นะครับดูดีไหมดี เราก็จะเอาเนี้ยไปอบด้วยความที่มันเป็นเมอแรงแล้วเราอยากให้ตรงกลางมันยังมีความแบบได้เคี้ยวมีความเหนียวเหนียวของเมอแรงอยู่แต่ว่าข้างนอกกรอบเราจะใช้อุณหภูมิต่ำเนาะก็ใช้เตาอบประมาณ 110-120 องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็อบประมาณ 1 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บเราก็จะมาทำตัวครีมที่อยู่ด้านบนเนาะเนื่องจากว่าเรามี texture ความกรอบความเหนียวแล้วนี่เราจะมีความนุ่มของตัวครีมด้านบนนะครับเริ่มจากใส่วิปปิ้งครีมลงไปก่อนนั้นเราก็จะเข้าเครื่องตีนะฮะ นี่ คือเนี้ยเราตีให้มันเป็นยอดแข็งก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ตัวกะทิลงไปพอผสมกันปุ๊บมันก็จะออกมาเป็นยอดอ่อนพอดีก็จะเป็น texture ที่นุ่มๆกำลังดีเนาะ นี่วันนี้เราใช้พระเอกของเราเลยนะฮะเป็นอัมพวากะทิอบควันเทียนนะฮะเป็นสูตรที่แบบเราใช้ประจำอยู่แล้วถ้าติดตามกันมาตลอดแล้วก็เห็นอยู่แล้วว่าเราจะใช้อันนี้อยู่แล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือ ต้องเขย่าก่อนใช้นะครับ เขย่าทำไมเขย่าให้ทุกอย่างมันเข้ากันแล้วก็ออกมาแบบ เนียนนุ่มนี่ดมกลิ่นก่อน มันหอมมากเลยนะมันแบบเป็นความหอมอ่อนๆของกลิ่นอบควันเทียนนะครับอีกอย่างหนึ่งคือไม่ต้องไปนั่งอบควันเทียนเองนะปกติอบควันเทียนใช้เวลากี่ชั่วโมง
ก็วัน
24 ชั่วโมงเต็มๆเนาะอันนี้คือแบบ1 2 3เสร็จแล้ว ไม่ต้องใช้เวลา24 ชั่วโมงนะใช้3 วิก็ใช้ได้แล้วนะครับ1 2 3เสร็จแล้ว ก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็น้ำตาลอันนี้ปรุงได้ตามความชอบเลยนิดเดียวเอาแค่แบบมีความหวานนิดนึงนี่เราก็คนให้ตัวครีมกับกะทิเข้ากันนะครับ นี่มันก็ออกมาเป็นแบบอย่างนี้พร้อมใช้นี่ถ้าใครชอบให้มันแบบนุ่มขึ้นมาอีกนิดนึงก็ตีเพิ่มอีกหน่อย อันนี้เราก็จะเอาตัวพาฟโลวาของเราออกมานะครับอันนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าพาฟโลวาเราได้ที่แล้วให้ดูว่าตรงหน้าข้างบนอ่ะมันจะแตกมาเพราะว่าตรงข้างหน้ามันกรอบใช่ไหมแต่ข้างล่างอ่ะมันยังมีความมัชเมลโล่อยู่มันก็จะยุบตัวลงมาก็จะเป็นหน้าแตกๆเงี้ยไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้คือจะบอกว่าพาฟโลวามันได้ที่แล้วพาฟโลวามันได้ที่แล้วนี่
คืออะไร
ได้ที่แล้วไงโอเค เราก็จะเอาครีมแต่งหน้าข้างบนนะครับ ถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับเราจะได้เวลาในการชิมพาฟโลวากลิ่นอบควันเทียนแล้วนี่ หั่นแล้วนะ โอ้ยดูดิ
ไม่เห็น
ไม่เดี๋ยวบิดให้โอเคปะ นี่ คือจะบอกว่าข้างนอกอ่ะมันเป็นแบบกรอบแข็งๆป่ะแต่ข้างในยังมีความแบบมัชเมลโล่อยู่เลยนี่ได้เวลาในการชิมแล้วฮะ อร่อยอ่ะ น่าหือ อร่อยจริง แล้วเราบอกว่าทำง่ายมากๆเลยนะเท่าที่เห็นดูมันมีวัตถุดิบแค่ไข่ขาวใช่ไหมครับมีน้ำตาลแป้งข้าวโพดแล้วก็มีแค่ครีมมะพร้าวท่าแค่นั้นเองนอกนั้นก็เป็นแบบผลไม้สดแต่ว่าที่เมนูนี้อร่อยขาดตัวนี้ไม่ได้เลยครับตัวนี้เลยอัมพวากะทิอบควันเทียนนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความขาวข้นหอมมันของกะทิธรรมชาตินะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยเขามีแพคเกจจิ้งมาทั้งแบบกล่องแบบนี้เลยหรือว่าเป็นแบบขวดแบบนี้นะครับที่สะดวกกว่าเดิมอีกนะสำหรับใครที่ทานแบบปริมาณไม่ได้เยอะมากนะสามารถซื้อแบบขวดแบบนี้ก็ได้นะครับ ใครสนใจทำเมนูแบบมืออาชีพแบบนี้นะครับก็อย่าลืมใช้ตัวนี้นะฮะอัมพวากะทิอบควันเทียนนะครับตัวจริงเรื่องกะทิคุณภาพต้องกะทิอัมพวานะครับแตกต่างด้วยคุณภาพนะครับความสดที่คุณพิสูจน์ได้ครับผมมาดูกันว่าครั้งหน้าเราจะทำเมนูอะไรให้ดูอีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนละบาย